ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมสุดหล่อเท่ทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้ผมนะครับไปเจอของอร่อย เดี๋ยว อร่อยพี่มึงตะกี้พูดผิดครับผมหิวข้าวนะครับ ในวันนี้ผมนะครับไปเจอ map หนึ่งที่ราคาสูงมาก Criminality map นี้นะครับมีความอร่อยสูงถึง 400 Robux นะ ซื้อทีแบบหมดตูดเลย ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่า map นี้นั้นยังเป็น pre beta testing อยู่นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นตัว beta เมื่อไหร่แล้วเราก็เขานั้นจะลดราคาลงเว้ย ตอนนี้นั้นเขาตั้งราคาสูงเอาไว้ก่อน เหมือนกับว่าถ้ามึงอยากจะลองเล่นเกมก่อนมึงก็จ่ายมาหนักๆเลย ประมาณนั้น เขาก็เลยกดเราเต็มสูบเลยนะครับ 400 Robux หลังจากที่ลองดูภาพแล้วเนี่ย ให้อารมณ์เหมือนแบบฆาตกรปล้นฆ่ากันอย่างเมามันนะครับ มีความ gangster สุดๆ True Gangster อีกแล้ว
True gangsters.
ผมก็เลยมองนะครับว่ามันคล้ายๆกับ map หนึ่งเว้ย Da Hood map นี้นั้นก็เถื่อนพอๆกันนะครับ แต่ว่า map นี้นั้นเป็นของฟรี 400 Robux ซื้อแม่งเลยบ้านมันรวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย นี่ Pre Beta Testing นะเว้ย แม่มันหล่อเท่ game pass ก็ผมเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างวะ สนับมือซื้อไปด้วย รายได้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมซื้อไปด้วย เกมกูยังไม่ทันได้เล่นเลย ชุดเกราะซื้อไปด้วย เอาละพวกคลังอาวุธไปครับ พร้อมบุกละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนสร้างชื่อมันคุ้นๆเว้ย RVVZ ใช่เลย คนสร้างเดียวกับ Creeper Chaos นะครับอ๋อแม่ในตำนานนั่นเอง แม่เจ้า เกมนี้ยังมีคนเล่นเยอะอยู่เลย เดี๋ยวว่างๆค่อยกลับมาเล่นนะครับ ไม่รู้ว่ามันอัปเดตไปไกลถึงไหนแล้วอะ เว้ย อะไรวะเนี่ย มีแอนิเมชันด้วยเหรอ มันหล่อเท่ ดู Ghost Cop ทุตี หน้ากากโคตรตูด ขอร้องอย่าหาทำ กด play เลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหยัดแค่ดูตัวละครกู ถ้าเดินแบบ 3D 3D running นี่มันสุดยอดจริงๆเลยว่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ เกมนี้ มีให้เรากด mute เกมด้วย โห จริงๆเราสามารถปิดเลือดก็ได้นะครับ แต่ไม่ปิดเว้ย มันเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเกมมิ่งนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมต้องระวังตัวนิดนึงเว้ย ว่าแต่เกมนี้นั้นเป้าหมายคือเขาให้เราทำอะไร กูยังไม่มีแก๊งไม่มีอะไรเลย ไปขอคนอื่นเข้าแก๊งได้หรือเปล่าวะ ผมอยากจะเป็น real gangster อะ Hey guys Oh my god Oh my god เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน เรายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย Real gangster นะเว้ย แม่งมีมีดพร้าด้วยเว้ย แต่ว่ากูมีสนับเปล่าวะ จะเอาใช่ไหมซาซาซา Oh god Come on มันจะตายแล้ว กดวิ่งก็ไม่ได้ No please don't please มึงอย่าให้กูได้ปืนนะมึง อย่าให้กูได้ปืนแล้วกูมาเกิดทำไมที่เดิมวะเนี่ย โอเค ตรงนี้มีแบงค์นะครับ ผมคิดว่าถ้าเราถอนเงินออกมาแล้วถ้าเราตายอ่ะ มันจะคล้ายๆ GTA หรือเปล่า เงินกูมันจะหายไปเว้ย แล้วว่าเราต้องถอนเงิน ให้พอประมาณกับการที่เรานั้นซื้อปืน เฮ้ย เจ้าหมอนี่ what โอ้สามารถซื้อของได้อย่างนี้อ่ะโอ้ god ว้าว Hey guys ถอนเท่าไหร่วะ 400 กัน 450 กาด โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ซื้อขวานก็ไม่ได้อะมึงต้องปลดล็อก 20,000 พี่มึงสนับมือกูได้มาฟรี Oh my god กูได้แค่มีด Oh god ของที่ปามึงต้องปลดล็อกอะไรก่อนมากมายวะเนี่ย ดูดิ กูไปทำงานหาเงินซื้อที่ไหน คุณผู้ชมคิดว่ากูสามารถไปสมัครงานที่ไหนได้บ้าง ตรงนี้น่าจะสมัครงานได้หรือเปล่าวะ ฮัลโหล มีให้ผม สมัครงานเป็นพนักงานเสิร์ฟไหมครับ เออ นั่นแหละ ตรงนั้นใส่เดี่ยวกันละ เออ อย่างนั้นแหละ เฮ้ย ท่าทางน่าจะมันว่ะ เขาใส่เดี่ยวกันละใส่เดี่ยว เออ เฮ้ย เออ กูไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้ว มีดต้องมาละ งานนี้มีดกระชวกไส้ กระชวกไส้ กระชวกไส้ กระชวก <laughs> ฮ่าฮ่าจัดการมัน เออ อย่างนั้นแหละ สุดยอด เงินร่วงเลย เอาเก็บเงินไป เก็บเงินไป เราจะ tag team กันไว้เพื่อน tag team เอาละตรงนี้เราสามารถปล้นได้ไหมวะ Dude ปล้นได้ไหมเนี่ย ข้างนอกนี้แม่งเกิดการจลาจลเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอวิ่งไปดูหน่อย เขาบวกกันตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่เขาบวกกันใกล้ๆตรงนี้นะครับ เอ้ย กูเห็นปืน โอ้ god นั่นแหละเพื่อน now อ๋อกูเกลียดเกมนี้ แดน แดน โอ้โห เอาว่ะหมาหมูมา เออ แดน เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเจ้าหมอนี่ตายเพื่อน กูขอโทษ เฮ้ย เขาเป็นคนดีเหรอ ไม่อย่า please อย่าอย่า please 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 คนต่างถิ่น please เอาว่ะเขาจัดการตัวสีเหลืองให้ว่ะเฮ้ยคนดี real gangster dude real gangster no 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 please กูใกล้ตายอะ นี่ ไอ้นักขายปืนเถื่อนมึงนี่นะ ดิอ๋อ อ๋ออ๋อบาเลต้าอ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า มีปืนเท่ากับมีอำนาจอยู่เนาะ โอ้ คน AFK What up dude อ่าอ่าอ่า What Why you not die Oh no You are killing me So sorry dude so sorry เอาละผมว่าผมจะไม่แทงเขาให้ตายก็ได้ จริงๆ คือเขาสามารถฟื้นกลับมาได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เขาสามารถฟื้นกลับมาได้เว้ย แต่ถ้าเกิดเราก็ผมกด finish เขาอะแบบว่าใช้มีดกด action คือเขาจะตายเลย อันนั้นคือแบบไม่มีการฟื้น เฮ้ย งัดได้แล้วงัดได้แล้ว โอ้โห กูต้องกดตัว F ว่ะ เงิน กด E ค้าง Dude E ค้าง Stop please E ค้าง What นั่นใคร McDonald Dude เขามีปืนด้วย แล้วเขามาเก็บเงินกู นั่นเงินกู ว้าว dude กูนั่นรับไม่ได้อะมึงจริงๆเลย มานี่ โอ้โห เกมนี้มึงต้องหมอบก่อนแล้วค่อยกด E แม่งเกมโคตรกระจอก นี่เงินมา58 บาทเนี่ยนะ โอ้ เน้นสมจริง <laughs> สมจริงจังเลย แม่งกูเพิ่งโดนปล้นเงินไปตะกี้บักปอบเอ้ย เอาล่ะคราวนี้ผมน่าจะสามารถทำลายตรงนี้ได้ใช่ไหมอ๋อ ต้องกด F ต้องกด F โอเค โอเค โอ้ ได้เงินมาละ E E ค้าง E ค้าง แม่งวิธีการหาเงินน่ะโคตรกระโปก ซื้อกระสุน100สวย เหลือเงิน200จริงๆต้องเอาไปเก็บไว้ในธนาคารเว้ย เอาละปืนกูพร้อมละ ฮัลโหล Hey guys โอ้ นี่นี่นี่ ใครยิง แป๊บนึง ฝากถอนโดยด่วน ชิบหาย มึงฝากไม่ได้ มึงยังอยู่ใน combat พี่มึงไง เร็ว กูไม่ได้อยู่ใน combat ตะกี้กูโดนยิง โอ้โห เจ้าหมอนี่ โอ้ god No นั่นแหละเพื่อนเบคอนใส่มัน เบคอน นั่นเป็นความหวังสุดท้าย สวย สวยงาม เช เบคอนแกงเดือดเบคอนแกงไง เราเสียเงินไป78 บาทยังดี ที่เขาแม่งไม่เอาเงินกูไปทั้งหมดนะครับ โอ้ อู้ เขาจะบวกกัน1-1ว่ะ ว้าว อย่างนี้ดิโอ้โห แม่งมีการกระโดดถีบกันด้วย นี่แหละวิถีลูกผู้ชาย โอ้ god โอ้ my god นั่นมันโรนัลด์แมคโดนัลล์กูจำไอ้หมอนี่ได้ ใส่เดียวกับมันเร็ว เออ โดนหัวด้วย เออ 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 จะตายแล้วจะตายแล้ว เอาละคุณผู้ชม ถ้ากูฆ่าเจ้าหมอนั่นได้กูปิดคลิปได้ กูปิดคลิปได้ ปิดคลิปได้ what ทำไมมันไม่ตายวะ yes นิว เอกูจะตัดหัวมึงทิ้ง โอ้โอ้โห ไม่มีการกาดยิงด้วยเว้ย ว้าว ว้าว โอ้โห โอ้ my god ทำไมมันใส่เดี่ยวกันตรงนี้วะ โอ้ god ว้าว แม่ง โดนลุมว่ะคุณผู้ชม จบแล้วอย่างเงี้ย จบ เอาแล้วคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ ผมได้ทำการฆ่าปาดคอโรนัลด์แมคโดนัลล์เรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่ารู้สึกดีมากๆเลยนะตอนนี้รู้สึกโอเคมาก ผมนั้นได้รับการแก้แค้นละ เอาจริงๆเนี่ยผมการที่เราจะฆ่าใครสักคนในเกมนี้นะมันต้องแบบใจแข็งพอสมควรเว้ย เพราะว่าเงินมันหายากอะเนาะ แล้วเวลามันตายทีอย่างงี้แม่งกดดันสุดๆ เหมือนเราเล่น WarZ อะ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ต้องการประสบการณ์สุดมันความโหดความเถื่อนแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกันเกมเขาเพิ่งออกมาใหม่เลยเว้ยนะคุณผู้ชมต้องเข้าใจนิดนึง 400 Robux ด้วย